ໂອ້ ຊົງເມົາ.
ແມ່ສາວ.
ເດັກນ້ອຍເລີກໂຮງຮຽນ ໄປໂຮງຮຽນກໍບໍ່ໄດ້ອ່ານ. ໂອ້ຍ ຕົວນ້ອຍໄລ່ຫໍເລີຍ. ກິນແຂ້ວບ້າ ກິນນ້ຳມາແລ້ວ.
ເອົາງາຫຍ້າກິນ.
ໃສ່ນ້ຳກ້ອນຄາແຂ້ວບໍ່ຈັກ.
ກະຊັງປານ້ອຍ ເຫັນໄໝລ່ອນ?
ບໍ່ມີສາ
ຂຸດຕົວະ.
ພວກໃໝ່ມີແຕ່ຕົ້ນໝາກໃຫຍ່ໆເນາະ.
ฉัນເຮັດສ່ຳນັ້ນຄືຢູ່ນາມຶງ ເຂົາຊິຍົກກະຊັງນີ້.
ເອົາໄປຕັດໄດ້ບໍ່ແບບນັ້ນ? ຕັດໄປເຮັດເຮືອນ
ບໍ່ໄດ້ແລ້ວ.
ບໍ່ໄດ້ແລ້ວບໍ່?
ເອີ.
ໄຮ່ເກົ່າມັນເປັນຫຸ່ນເກົ່າເລີຍ.
ມັນເປັນພູ ແຕ່ກໍມັນມີເຈົ້າຂອງບໍ່ຈ້າ.
ຂອງຫຍັງ?
ປະຊາຊົນແຫຼະໄປຈັບໄປຈອງເອົາ.
ໄດ້ໃບນຳໃຊ້ແລ້ວ ຍັງບໍ່ໃບຂອບທອງແຖວເປີ້ນພູນະ.
ໂລດ ປູກເສືອເທິງມັນສະຫວາດດີເນາະ.
ບໍ່ຕ້ອງຂຸດຫ້ອງນ້ຳ ຕໍ່ທໍ່ ໃສ່ຕະຄອງໄວ້ ກອງວກໆຢູ່ນີ້.
ລົມມາພໍດີມັນຫອບໄປແລ້ວ.
ແລ່ນຕຳກັນຕາຍຊະ. ແຊງມາພໍດີ ມອທຸຍພໍດີ ມໍໄຊເຂົາເບົາຕາເລີຍ.
ຫຼີກເດ້ ຫຼີກ ເອີ ເຂົາລ້ຽວເນາະ.
ไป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 
ออกได้เสีย ตัวบินไปลมพัดเขา
ปีกเบิกคักเลยนะจะออกไปนอกอ้าวเลย
ลมพัดกระโดดบินบ่เข้า
นี่ยังอยู่นี่
มันขาวจริงนะเนาะคิดอีกแล้วนะคิดอีกแล้ว แห่งไกลสิฮอดแล้วยังคิดอีกฮะ ขี่แม่กลางถนนเลย นอไม่หยังวะ
ชอด
สอด แซ่บอยู่วะ
นอนซอดเหรอ
ทำบักจันดิ
นอนซอดก็แซ่บแล้วนอนซอด
ต้มไหม
อืม
แก้วก็แซ่บมั้ย
แซ่บมาก
เจียวกะปิจำแจ๊ะ
มันนอนทางที่
มา
มันคือว่านอนเหี้ยวะ
เห็นข่าวมันบ่อยสัตว์เลย มา
มันจะข้ามไปไทยน้ำ
โอ้ยายมันขับไป
ไปแล้ววะ
ไม่ได้เสียภาษีขับ ขับง่ายขับได้นะ
โอ้ยรถมา
ไปได้ดื้อ
ครั้งที่จวดขึ้นเนาะเมื่อกี้เนาะ โอ้ไฟไทยนี่นะ ย่างวะ
อืม
แถวนี้มีหลุมมาเลยเคยส่งไปได้แล้ว
บ่แล้ว แสดงว่ามีเจ้าของเลย ล้อมหัว <laughs> เด็กลงของ
เขาปลาซื้อไปซื้อให้รถมันพลิกลงหันโอ้สมองหน่อยดีวะ
โอ้เด็กน้อยนักเรียนเลยเนี่ย
เออ เกิดมันมื่นพลิกลงไปหันที่ตรงไหนเนาะ
มันโทษเฮาบ่ได้เนาะ
โอ้ยลงไปเตะปลาครับนะ รู้เรียงนะ
เจ็บลายเลยเด็กน้อย
เบรกก่อนก็บ่เบรก
เออ
เด็กน้อยเต็มรถ
เฝ้าอย่างอ่ะ บ้านมึงอยู่ไกลพอ100 โลมันบ่ ลงไปฟ้ามึงขึ้นมึงมองซื้อหน่อยซื้อหน่อย รู้เรียงพี่แม่นบ่ เด็กก้อนก็ได้ดอก
เมื่อกี้ เหยียบปลาหยาบเลยเนี่ยเมื่อกี้
เออถ้ามันเหยียบแล้วเกิดมันมื่นพลิกไปเนี่ยน่ะ รถมันอีโบเวียงออกไปมันความปีนมาอย่างไหนเนาะ โอ้ เย่อยู่แบบ รถบัดนี้จักคนบัดนี้เด็กน้อย
เต็มรถ
เออถ้ามึงมาผู้เดียวนึง มาลง
กูรุนแล้วสาวไปเลย
โอ้แย่เลยแย่เออแย่แบบนี้แย่แย่ จอดก่อนก็ได้เนาะค่อยๆไปก็เองเนาะ โอ้หามึง ลงไปเป็นศอกมันนี่มันน่ะ เออ ยังป้ายาไปเป็นศอกคุณเนาะ โอ้
จังหวะเหยียบต่อกับปิ้นเลยนะต้มเลย
เนี่ยมึงแวนเมื่อกี้เห็นอยู่ลงไปหยา
เด็กน้อยแล้วสิตก
เออ ลงไปพี่เดี๋ยว
ตุ้มเรียน
โอ้ย่านมันมื่นลงไปนะ
แม่
อู้สมองหน่อยดีวะ อย่างอยู่ โอ้
เราจะมาดังไฟ <laughs> ยาก
เจ้าไปดักอย่างอื่นก็ได้นะ
สาวหน่อยสาวจันนั่น
โอ้ดีว่ะ ย่างขึ้นมานี่เมียกแล้วเนี่ย
เงียบนะ
เนาะ
นั่นก็พูด
นั่นแหละ เมียกแล้วนั่นน่ะย่างขึ้นมา
อย่างน้อย
อาลินไปต่อยอะไรไปเนาะ
หมดแล้ว
เดี๋ยว ออกดังคุณ
อย่านะอย่านะ
อืม
ไม่เอา ถีบลูกไปรับเจ้าเลยก่อนโอ้เย่อยู่
ลูกน้องมันที่ว่าบ่น้องหลาน
น้อง
เฮ้ยเขาขายง้อยแล้วน้องมันว่า
โอ้ยสำนันเห็นนั่นยี่ลูก
มีผัวแล้วอีกนึง
เขาสี่กันนะอยู่ปสี่
เอาสีไปเกี่ยวเลือด เกิดไปละ จะไปเหยียบเกิดมัน
หัวมันเกิม
มันไห้เฮ็ดยังไง
ได้ต่อยบ่มือเศร้าน่ะบ่ต่อยบัด
โอ้ยขยันเจ้าติดใจเจ้า
โอ้ย มันเป็นเมียเนาะ
ของเศร้าแล้ว
ผู้ใดมีเงินก็เป็นเมียผู้นั้นเนาะ
เออค่อยขึ้นมาทำบิดเขาว่าสิล็อกตู้ก่อนอยู่
ไฟทอดคอยจากนี้เนาะ ไฟทอดคอยจากนี้กับซอเป็นเมียคอยละ
เขาย่านเขาแนมชะลอชะแล
ไก่
เห็นบ่ละถอยมาหัน
เอาอยู่ห้อง
เด็กน้อยห้อง
ไปแล้วโค้งไปเลย นี่ซอยเอง โอ้ลืมเลยท่านเนาะ
ใจหายมาเลย ใจหายเลยตู้
ว่าตัวผู้เฒ่าฮะตัว โลคูณขึ้นคนขึ้นมัน30ปลาย
ถอยกันแล้วเว้ยโวยเว้ย ห้องกันเบิดเนาะ
เด็กน้อยห้องเบิดคัน ห้องเบิดคันแล้วจึงจอด